ปิดเทอมพร้อมกับติดโควิดเกือบห้าเดือนลืมคิดไปว่ารถมันจะติดมากใครที่จะมามอนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาอย่างรวดเร็ว ที่จอดรถก็คือหายากมาก สวัสดีค่ะแจนนะคะ ก็วันนี้เป็นแบบว่าวันเปิดมอ เปิดเทอม เปิดเทอมที่มอกรุงเทพนะคะ ไปดูเลยว่าปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่จะเยอะแค่ไหนอะไรอย่างนี้
ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโรงละครของภาควิชาศิลปะการแสดงค่ะ เอ้าหวัดดีบอย และแล้วเราก็ได้เข้ามาอยู่ในโรงละครแล้วค่ะ พัน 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 <laughs> คนเยอะมากๆ มีทั้งอาจารย์และนักศึกษาปีหนึ่งถึงปีสาม เห็นข้างบนนั้นไหม นั่นพี่ปีสี่นะคะ เย้ และแล้วก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
สำหรับวันแรกนะคะก็ก็คือเขาจะชี้แจงเรื่องพวกแบบวิชาเรียนเรียนวันไหนให้คะแนนให้ยังไง ด้วยความที่แบบว่าปีสี่ใช่ไหมมันก็จะมีอะไรที่แบบวุ่นวายมากขึ้น ทีสิทธ์ตัวดีหลังจากนี้เราก็จะไปไปกินข้าวกัน กินข้าวที่เด็กมอกรุงเทพส่วนมากคือต้องไปคือที่ไหน ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ตรงมาที่ของกิน ก็คือเมื่อกี้เราสั่งมาเยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันละกันว่าเราสั่งอะไรไปบ้างแล้ว อะไรที่แดนชอบกินบ่อยๆ เราจะกินหมดกันเปล่าวะ คือแบบอยากให้ดูมาก ดูนะ นี่คือปูปูม้ายำยำปูม้า
ไม่ใช่ เออบูยำบูมา
แล้วก็ปีกไก่ทอดน้ำปลา แล้วก็ ส้มตำปูปลา แล้วก็ตับ
ตับหวาน
ตับหวาน ให้ดูซากของอาหาร เรากิน เรากินเรียบไปปะวะ คืออิ่มมาก แล้วจะต่อไปก็คือ mission ต่อไปคือหาขนมหวาน เพราะอยากกินขนมหวาน แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือขนมหวาน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้านะคะ ร้าน number six เพราะว่าเรามันอยากกินฮ่องกงวาฟเฟิลก็เลยแบบ โอ๊ย ก็เลยต้องกินไง ประเด็นคือต้องกิน นี่นะคะเราก็ได้แล้วค่ะ เรียกว่าอะไรนะ ฮ่องกงวาฟเฟิลหรือว่าทำไมถึงเรียก
ฮ่องกงวอฟเฟิลหรือว่า วาฟเฟิลฮ่องกง
ฮ่องกงวาฟเฟิล
ทำไม
เพราะว่ามันเป็นเหมือนรังผึ้ง
มันเกี่ยวอะไรกับฮ่องกง
เพราะว่าฮ่องกงอ่ะเหมือนรังผึ้ง <laughs> ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมันหลุดอีกแล้วอะช่วยด้วยช่วยด้วย
พูดมาก
ช่วยด้วยมองไม่เห็นทาง
เดิน
เฮ้ยมองไม่เห็นทางช่วยด้วย โอเค เออหลังจากนั้นเราก็จะกิน กินให้ดูก็กินไม่ได้นะคะ เพราะไม่มีมือถือกล้องหนึ่งมือ และมือหนึ่งไม่ใช่อีกมือหนึ่งก็ถือถือเนี่ย ขนมขนมสำคัญกว่าเสมอ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็กินทุกอย่างทำเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่นะคะเป็นวันแรกของการเปิดเทอมแล้วก็เดี๋ยวแจนจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ติดตามการทำ thesis เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะคะ ใครอยากแบบว่าให้ทำอะไรอะไรยังไงก็บอกได้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะแจนขอตัวไปนอนและง่วงมากๆเลย ขึ้นรถเสร็จ กิน เป็นอันต้องหลับเพราะกินแล้วหนังตาก็จะต้องหย่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ